นัทนะทำไมมือที่3ยังเกาะแฟนเก่าเราไม่ปล่อยสักทีก็มันดูมีหน้ามีตาไงเป็นเจ้าของธุรกิจหรือเปล่าเป็นท่านประธานอะไรเงี้ย รอเวลานิดนึงนะตอนเนี้ยมันเหมือนกับว่าคนที่เขาตั้งใจจะไปจะแบบ จะข้ามไปหาค่ะที่แบบว่าจะดีดตัวจากแฟนเก่าเราแล้วก็ไปหาคนอื่นที่มีฐานะมากกว่าตอนนี้คือขยับยากนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็ยังแบบยังวิ่งสองบ้านอยู่ยังจับปลาสองมืออยู่นะมือที่3เนี่ย ไม่ใช่ว่าเกาะแบบแฟนเก่าเราคนเดียวเขาก็มีคนอื่นอยู่ค่ะเนี่ยลูกเล่นแพรวๆนะคะ มันเหมือนเกาะแต่จริงๆก็คือไม่ได้เกาะนะคะ นี่แหละ อีกใจหนึ่งพูดตรงๆเลยที่ยังไม่เลิกกันก็เพราะว่าเขาเกลียดเธอไงเขาอยากเอาชนะเธอจ้ะ อยากเอาชนะเธอก็เลยแบบว่าอยู่กันแบบฝืนๆแกนๆไปก่อนอะไรอย่างนี้แต่ว่าผู้หญิงอ่ะเขาก็หาที่ใหม่แล้วแต่ว่าตอนนี้มันเหมือนมันเกิดอุบัติเหตุอะไรนิดหน่อยอะค่ะก็เลย จำเป็นต้องอยู่กับแฟนเก่าเราอีกสักแป๊บหนึ่งจ้า